โอ้ ฟ้าแลบมาอีกแล้วค่ะ <laughs> มานอนเฝ้าอีกแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนี้พ่อใหญ่มาถี่ค่ะ มาทุกวัน มาเฝ้าทุกวันช้างพ่อใหญ่ก็มาทุกวันค่ะ ก็เลยต้องมาถี่ วันนี้รจนากับพี่นายก็มา
เสียง
ค่ำ
จะกลับคืน
อีกตามเคยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรจนากับพี่นายขนของขึ้นไปข้างบนก่อนค่ะ
เออเดี๋ยวมันก็แห้งดอกมันก็จะตกเศร้าบางใดๆนี่ สาดคักสาดนี่
ฝนสาดกระท่อมเปียกหมดเลยค่ะ โอ้ยฝนยางแห้งเลย เปิดไฟก่อนค่ะ นี่ค่ะ น่าจะตกแรงพอสมควรค่ะ เปียกเบิดเลยบ่มีหม่องใดบ่เปียกเลย
มันสาดเนาะ
ลมแห้งนั่นแหละ
ดีบ่มาครับบ่มากลางคืนบ่มาตอนดึก
วันนี้รจนาเอากับข้าวมาทำที่นี่ค่ะ
หากล่องบ่ได้เอามาซ้ำ
อาดลืมว่าแหละตัว
นั่นน่ะก็เอามาพิงเอาตรงนี้
อุว่าแล้วว่าอุลืมอีหยัง สวัสดีค่ะ พบกับรจนาครัวคนเดินป่าค่ะ วันนี้สวัสดีทีละคนค่ะ เพราะว่าลืมเอาขากล้องมาค่ะ ลืมอะไรที่สำคัญไปเลย มันมันมาช้ามันมาดึกค่ะ ก็เลยเตรียมของไม่ทัน เตรียมกับข้าว
คุยเสียงดังๆหน่อยเสียงอึ่งดังมากเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอีกเช่นเคยครับ ฝั่งทางนู้นเขาติดไฟหมุนครับเขาเลยกลับบ้าน เดี๋ยวดึกๆเขาก็จะมา เพราะว่าช้างพ่อใหญ่มากินข้าว กินข้าวทุกคืนเลย
<laughs>
แต่ต้องมานอนเฝ้าระวัง เราก็ต้องมานอนเฝ้าระวังไร่มันด้วยเนาะ ถ้าเขากินข้าวได้ใกล้จะอิ่มเขาก็เดินมากินมันสับปะหลัง ถ้าเราไม่เฝ้าเนี่ยเขามากินแน่นอน ถ้ากับข้าวเลยมั้ยนี่
อืม
ก็จะเป็นตากล้องให้รจนาครับ เพราะว่ารจนาลืมขาตั้งกล้องมาโบแมนโอ้ยขาดเบิดเหรอ พุเหรอ เบิดเหรอ เดี๋ยวมาบ่
บ่
สุกบ่เนาะพอชุกอยู่หรอวะ <laughs> บ่สุกกันนี่แล้วก่อไฟ
โอ้ย
ไม่สุกก็ก่อไฟเอา
เพื่อนก็อยู่
ฮะเห็นอยู่แต่
<laughs> เห็นก็ดีอยู่ดอกเลย
โอ้ย จะได้ เปียกกันได้เสียแบบมาใส่เถอะ
เอาน้ำกินจะพัดไก่ก่อนเด้
บอก
อืม
มันเป็นน้ำมันหมูแม่นบ่นี่
แม่นแม่น
อืม
วันนี้รจนาทำเมนู แกงหน่อไม้ใส่ไก่ค่ะ หน่อไม้มันก็มีความเผ็ดร้อนอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องใส่พริกแกงเยอะ เอาใหม่ รจนาก็จะใส่น้ำปลาร้าค่ะ นิดหน่อย
ใส่พอจะได้กลิ่นครับ
แล้วก็ใส่คนอร์ค่ะ ครึ่งก้อน แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ
เขาเรียก คนออะไรเนี่ย
เพราะว่าพริกแกงมันก็มีความนัวของเกลือเนาะ
คนอเนี่ยเป็นคนอต้มจืดธรรมดาบ่
อืม อืม คนอต้มจืด คนอหมู คนอไก่พวกนี้
คนอหมูอ๋อ
เด็ดใหม่แมงลักค่ะ ความจริงเราต้องใส่น้ำในแกงอีก แต่ว่าเดี๋ยวรจนาให้หน่อไม้มันสุกก่อนค่อยใส่ กลัวแก๊สหมด <laughs> อึ่งกับห่องจังเลย อันนี้เราทิ้งได้ เราทิ้งลงปล่องได้ค่ะ อันนี้ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นผัก <laughs> ระหว่างรอให้แกงสุกค่ะ รอให้น้ำเดือด นี่ค่ะ มาค่ะ กินเม็ดมะม่วงหิมพานต์กับรจนาค่ะ รจนายังขายอยู่เหมือนเดิมนะคะ ขายตลอดค่ะ เดี๋ยวรจนาทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ข้างล่างนี้นะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาสั่งสินค้าได้เลยนะคะ
ขอกินน้ำไหม
เดือดละหน่อไม้อันนี้ ตา ตากับยายนะคะ ให้มา ที่น้องเอิร์ธไปอยู่ด้วยอะค่ะ เป็นลุงกับป้ารจนา แต่ว่ามีศักดิ์เป็นตากับยายน้องเอิร์ธ แกจะทำหน่อไม้ ใส่ขวดไว้ค่ะ หน่อไม้ดอง ไว้กิน ขอชิมเบิ่งก่อน
จืด
แซ่บพอดีแล้ว
พอดี
อืม ไม่ต้องใส่น้ำอีก
ใส่ใบแมงลักเลย
โอ้ย ควันขึ้นห่วยๆเลย ใส่ใบแมงลักค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย ความจริงแกงเขาก็ต้องใส่น้ำเยอะกว่านี้แหละ แต่วันนี้รจนาแกงพอน้ำมันอุจุอุจุ
อืม นี่บ่เขาเอิ้นแกงอุจุอุจุ
ใส่น้ำอุจุอุจุ
บ่มีสดเลยเนาะ
โอ้ควันออกห่วยๆเลยไอ้นาย
นะครับทุกๆท่าน ทานข้าวด้วยกันครับ
มาค่ะ
ทานข้าวฟังเสียงอื่น
ใช่ วันนี้ต้องพูดดังๆ แข่งกับเสียงอึ่งค่ะ อึ่งมันเสียงดัง รจนาเอา เอาอะไรนะ กระเป๋ามาตั้งโทรศัพท์ค่ะ <laughs> ขากล้องจำเป็นค่ะ มาจ้า กินข้าวน้ำกันเด้อ กินข้าวแลงคักมาเนี่ย กินแล้วก็หามนอนได้บัดนี้ เขาช่องหนึ่งสองคนจะกินเบิดตัวนี้เนาะ เนี่ย
อืม
ช่องเดียวเอง เขาบอกว่าให้ไปจับเขียด มาเฮ็ดกับข้าวกิน เขียดมันอยู่ในทุ่งนาค่ะ มันอยู่ในป่าข้าวเขา มันไปลุยป่าข้าวเขาไม่ได้ <laughs>
มันหก มันรก
แซ่บ
เนี่ย
รจนา ไม่รู้ว่าพี่นายเปิดประตูเพราะว่าอะไร เมื่อวานก่อนที่มานอนก็เลยถาม เปิดประตูรับลมเหรอ ประตูหลังบ้านหลัง หลังตรงเนี้ยค่ะ พี่นายบอกว่าเปิดไว้เผื่อฉุกเฉินไง จะได้วิ่งทัน รจนาก็ถึงบางอ้อเลย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ที่แรกรจนาก็คิดว่าพี่นายเปิดเอาลมเอา
<laughs> ลูกเขามันได้ทุกทิศทางเลยเกิดอะไร
ก็คิดอยู่ อ๋อ ทำไมเปิดทุกรอบประตู คิดว่าเปิดให้มันดูโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไม่ทำฝาก็เพราะว่าอย่างที่รจนาเคยแจ้งไปคลิปนั้นเนาะ เพราะว่าบางคนเห็นฝนตกแล้วก็ฝนสาดก็จะถามว่าทำไมไม่ทำฝา หนึ่งก็คือเรื่องของการบดบังเนาะ มันบดบังเราทำกระท่อมไว้เฝ้าช้างเนาะ แล้วก็ คือถ้าเรา
มันต้องได้มองเห็นด้วยแหละ
ใช่ ถ้าเราแอ้มฝาก็คือมันจะไม่สะดวกต่อการไล่ด้วยเนาะ
มาไม่รู้เรื่องเลยแหละ
มาไม่รู้เรื่องแล้ว
มองไม่เห็น
แล้วก็มองลำบาก มองไม่ถนัด และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่สำคัญก็คือเรื่องของเวลาแล้วก็งบด้วยค่ะ <chuckles> คือ คือก็ต้องเรียงลำดับความจำเป็นแล้วก็ความสำคัญนะคะ เรือนรจนาก็ยังทำไม่เสร็จเลยค่ะ <chuckles> ถ้าเราทำอันนี้เราก็ต้องเสียเวลาในการทำไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า วันค่ะ ก็ต้องเริ่มตั้งแต่ตัดไม้เนาะ แล้วก็มาทำ มาค่ะ กินเม็ดมะม่วงด้วยกันอีกรอบหนึ่งค่ะ
มาครับเสียงกบ
ดังแห้ง
อืม
ดังแห้ง
อืมเจ้านี่ห้องเต็มเลย
วันนี้ก็จะได้ฟังเสียงกบเสียงเขียดสวนกันกับเสียงคน เพราะว่า ถ้าคลิปไหนพี่นายพูดเบาแล้ววันไหนที่มันมีเสียงอึ่งเสียงเขียดอ่ะ เขาจะบอกว่าเสียงเบา ให้พูดเสียงดังๆ <chuckles>
มันหลายตัวเนาะมันก็ต้องดังกว่าเราเองเนาะ
ไฟหมุนไอ้นายคือบ่ติด
ให้บริติดไฟหมุน
อ้าว เต้
อืมมันต้องไปเปิดเองดิ
อ๋อ
แต่ว่าเขาทั้งคุณเขาเปิดแล้ว
ถ้าเฮามาเฝ้าเฮาก็บ่ต้องเปิดว่าติ
แม่
วันนี้รจนามีมุ้งใหม่ เอามุ้งใหม่มาค่ะ มุ้งที่อังเปานอนอยู่ครัวอยู่บ้าน เพราะว่ามุ้งสีเขียวมันเป็นรูหมดแล้วค่ะ
แล้วก็ซิป
ซิปมันเป็นรู
ซิปแตก รูดซิปยากเดี๋ยวเอามุ้งนี้มาเลย
มุ้งนี้ก็เอาไปเอากลับ มุ้งเขียวก็เอาไว้เผื่อกันลืม
ที่นอนวันนี้ใหญ่มากเลยมุ้งเขียวแคบครับนะอันเขียวอันนี้กว้างครับ
สบาย
กว้างมากรจนาก็มานอนเหมือนเดิมส่วนผมก็จะ
<chuckles>
<laughs> รอรอดู
โอ้ย อีกจักหน่อยเฮ้ย
ช้างพ่อใหญ่
<chuckles> อย่ามาขี้โม้อีกจักหน่อยเจ้าของก็หลับ
<laughs> แล้วกันก่อนนอนก็ไปเปิดไฟหมุนทิ้งไว้ก่อนตัวเนาะ
อ้าวเต
อืม
ไอ้นายจะลงไปเปิดไฟหมุนบ่
บ่เปิดทั้งกระท่อมนี่แหละ
อ่ะ
เพราะว่าทางพุ่นเขาก็มีไฟหมุนอยู่แล้ว นู่นทางนู้นเขาเปิดไฟหมุนทิ้งไว้อยู่ครับ อ้าว หันไปทางนู้นแล้ว อยู่ฝั่งทางนู้นเปิดไฟหมุนทิ้งไว้อยู่ ของอีกเจ้าหนึ่งครับ แล้วผมก็จะเปิดอยู่บนกระท่อมด้วย
มาเบิ่งที่นอนอูอะอย่างดีเลยเนี่ย
อืม
ที่นอนหลักร้อย เปิดโชว์ก่อน
เปิดโชว์ยุ่งเข่าแต่
<laughs> ที่นอนหลักร้อยนะ แต่บรรยากาศหลักพัน นี่ค่ะ อีกสิบนาทีสี่ทุ่มแล้ว
สี่ทุ่มแล้วนะ
แม่นดึกแล้วนะเนี่ย
อืม
ค่ะรจนาก็ต้องขอตัวนอนก่อนนะคะ
ผมติดไฟหมุนเอาไว้แล้วครับ
ค่ะถ้าไม่มีอะไร
ไฟหมุนติดตรงนี้ครับนี่ <laughs> นอนฟังเสียง กบเสียงเขียดเสียงอึ่ง
กล่อมหลับไปเลย
ผมก็เอาไฟฉายส่อง ดูหลายรอบแล้วครับ ก็ไม่เห็นมีวี่แววว่าช้างพออยากจะออกมา เพราะว่าฝั่งทางนู้นนี่เขาติดไฟหมุนด้วยเนาะ ทางนู้นติดไฟหมุนป้องกันเอาไว้ฝั่งทางนู้นแล้ว <laughs> เพราะว่าช้างพ่อใหญ่จะชอบมาฝั่งทางนี้ครับ มาเจอไฟหมุนเขาฝั่งทางนู้น บางทีไม่กล้าออกมาเนาะ ถ้ามาก็ต้องมากินข้าวเจ้าฝั่งทางนู้นก่อนครับ ถึงจะเดินมากินมันสำปะหลังของผมตรงนี้ พอดีเขาติดไฟหมุนเอาไว้ฝั่งทางนู้น ติดลัดเอาไว้เลย ตรงนี้ผมก็ติดไว้อีกหลอดหนึ่งอีกดวงหนึ่งโอเคครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้ผมกับรจนาก็ขอตัวนอนก่อนครับ หนาววะ
หนาวอยู่
อ่า ชีวเครียดเลย
สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาค่ะ กินกาแฟดำด้วยกัน
สวัสดีตอนเช้าครับ
<laughs> เมื่อเช้าก็ได้ยินเสียงจุด
อืม
เมื่อวานฝนตกหนักแฮงเนาะ
หนัก
ก่อนเราจะมา อุ้ยตกแรงมากเลย ดูดินเป็นร่องน้ำเซาะดิน
<laughs> แต่อยู่ในบ้านไม่ได้ตกแรงขนาดนี้เนาะ มานาดงน้ำมะกอกตกแรงมากเลย
ที่นอนก็ยังไม่ได้เก็บเลยค่ะ <laughs>
มาครับทุกๆท่านกินกาแฟตอนเช้าๆด้วยกันครับ อ๋อ
เมื่อเช้าได้ยินเสียงไก่ขันหลายหลาย
อืม
บางมื้อก็บ่ได้ยินเลย ได้ยินอยู่เที่ยสองเที่ย
สรุปแล้วเข้าพรรษาไก่ป่าก็ไม่เข้าพรรษาด้วย
ใช่ค่ะ เมื่อเช้าเสียงขันเยอะอยู่ ไก่
แต่ว่าหายนกกระยางขาว
ติ
ปกตินาดงน้ำมะกอกนกกระยางขาวเต็มเลย อันนี้หาย
ติ
เออนกกระยางขาวเข้าพรรษา หายเลยไม่เห็นเลย
เมื่อคืนนอนหลับดีค่ะ อากาศดี เอ้า รถตาหลง เพิ่นคือบ่ทันได้กลับอยู่อ้ายนาย
เมื่อคืนเพิ่นเปิดไฟเบิดคืนเด้
อ๋อ
อ่า
แสดงว่าแบตเบิด
แบตเบิด
เปิดฝากระโปรงไว้ รถจอดอยู่นู่นค่ะ ติดสปอตไลท์แบบอลังการมากเลยค่ะรถ
แต่ อ่าเปิดสปอตไลท์กินแบตนั่นแหล้ว
สปอตไลท์อยู่บนหลังคา เขาติดเยอะมากเลยเหมือนรถหมอลำซิ่งเลย
อ่า โอ้เขาก็ต้องป้องกันไว้เนาะคนมองเห็นได้ไกลๆเนาะเปิดสปอตไลท์เข้ามา
ใช่ค่ะ ช้างพ่อใหญ่เห็นไฟก็หลบแล้วค่ะ กลัว
เพราะว่าไฟหน้ารถของแกนะไม่มันไม่สว่าง แกก็เลยติดสปอตไลท์เอาไว้
อา
ไฟหน้ารถ ออกจากมองทางไม่เห็นแล้ว
รจนาก็เตรียมเก็บของเก็บที่นอนกลับบ้านก่อนค่ะ พี่นายไปหาเดินดูเห็ดในป่าค่ะ ไม่อยากกลับเลย <laughs> มาก็มานอนตัดต่อคลิปอยู่นี่ค่ะ มันเงียบมันสบายดีค่ะ ไม่มีเสียงอะไรรบกวนดีตอนเย็นพากันมาก็ต่างคนต่างนอนตัดคลิป เพราะว่าคลิปมันไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ถ้าเราไม่มีลูกเล่น เดี๋ยวถ้าเราใส่ลูกเล่นอะไรไป เราก็ค่อยไปทำอยู่บ้านค่ะ ไปเก็บรายละเอียดอยู่บ้าน อยู่นี่เราก็ตัดหยาบๆไว้ก่อนค่ะฮะ
นี่ถุงอันนั้นหลายว่าเอามาใส่ต้นอันนี้ไปปลูก
ต้นหยัง
ต้นนี้ต้นนี่ดิดอกสีม่วงๆนะ
อ๋อติมันเป็นเบี้ยติไอ้นาย
เออเบียร์
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือดีแท้คือดีแท้ไอ้นายถุงมาละ
ยางหน้าเนี่ย
ฮะ
คล้ายๆต้นยางหน้าเลย
อ้าวเหรอ
เห็นไหม
โอ้เบี้ยเบี้ยต้น
ตะแบก
ตะแบก
หรือว่าอินทนิลเมื่อใบคือกันบ่นี่ดิ
เขาบอกว่าต้นตะแบก
ต้นตะแบก
อืมไอ้นายว่าใบเดียวกันบ่
อันนี้มันจะเป็นยางหน้ายางหน้าเดี๋ยวหาต้นอินทนิลก่อน
เอา สองสามต้นนี่น่าจะเป็นยางนาแม่นบ่
เนียนอันนี้ต้นใหญ่กับต้น
ยางนาบ่เบี้ยมันขึ้นเต็มเลยค่ะหน้าฝนหน้าฝนเบี้ยมันขึ้นเนาะ
เนียน
ขึ้นหลายเลยมันตกใต้ต้นเม็ดมันหน่วยมันตกใต้ต้นอุกะว่าใต้ต้นหมู่นี่น่าจะเป็นต้นตะแบกแหละไอ้นายดอกมันหล่นเต็มอยู่เนี่ย
นี่อินทนิล
อืมแต่ว่าอินทนิลต้นน้อยเนาะรากมันสิขาดบ่ล่ะไอ้นายมันสิรอดให้เราบ่
ฮะ เฮ้ยคุณลึกกูนี่นี่เสียบไว้มันก็
ป่าอินทนิลอันนี้ที่อยู่ติดกับ สวนรจนาเนี่ยแหละค่ะ
ยางหน้ากัน นี่ก็ยางหน้า
ยางหน้าคือเกิดง่ายแท้
ไปขึ้นกับยางหน้า กำลังงามๆ
นี่ค่ะ ได้เบี้ยต้นไม้ไปปลูก ค่ะ ตอนนี้รจนากับพี่นายก็เตรียมตัวเก็บของกลับบ้านนะคะ นี่ <laughs> ได้ต้นไม้ไปด้วย
แดดออกแล้วมื้อนี้ นี่มือแรกที่เห็นแดด แต่กับฝน ออกบายๆเที่ยงเที่ยงฝน
ค่ะ ตอนนี้รจนากับพี่นายก็เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่โคกหนองนาเลยค่ะ ก็จะไปทำภารกิจ ปลูกต้นไม้ต่อนะคะ อยู่ที่โคกหนองนาค่ะ ว้าว รถอีหยังเนี่ยคือเท่แท้
รถเครื่องรถอีแตนเครื่องรถอีแต๊ก
รถประยุกต์
<laughs> ดำหน้า
อ๋อ เอากาไปดำนา
เออ
กาเต็มหลังรถเลย
อ่าฮะ
กะเท่ดีเด่นแล้วเนาะ
อืม
เลยนั่งหมุนพวงมาลัยปันรถปิกอัพคือกันล่ะ
เจ้าของ ไอ้ฝูงงัวฝูงควายนี่แหละ
อ้าวเหรอ
เออ
โอ้ รถคันเมื่อกี้เป็นเจ้าของฝูงควาย นับ
เป็นร้อยร้อยตัวเลย
สองร้อยตัวเลยค่ะ
สักคีริวห่อทอง
นั่นแหละ คน คนเงินล้านขับรถแบบนั้น
เออเงินเงินล้านครับรถอีกแบบซี่แหละ
ไม่ไม่ไม่ใช่แค่หลักล้านธรรมดานะ ถ้าสองร้อยตัวคูณตัวละสามสี่หมื่นอาเฉลี่ย ควายมันตัวละสี่หมื่นห้าหมื่นสามหมื่น
ควายมันจะแพงแพงกว่าวัว
ถ้าโตเต็มที่อะเนาะมันอยู่ที่ราคาประมาณตัวละสามสี่หมื่นก็ลองเอาสี่หมื่นคูณสองร้อย
เอาแค่สามหมื่นก็พอแล้ว
อ่ะอ่ะสามสอง หก หกล้าน
เออ
นั่นไงนั่นไงนั่นแหละค่ะ
แล้วบนับตัวน้อยเลย
รถ <laughs> ไม่นับ
ตัวน้อยอีกเยอะแยะเลย
ตัวเล็กอีกเป็นร้อยเลยค่ะ เคยรจนาเคยถ่ายลงอยู่ เมื่อกี้เมื่อกี้เลยเจ้าของฝูงควายราคาหลักหกล้านครับ
คนคนเลี้ยงกี่คนคนเลี้ยงสี่ห้าคนนี่แหละ
คนเลี้ยงห้าคน นั่นแหละค่ะ ขับรถแบบเมื่อกี้เลยค่ะ <laughs> สุดยอด <laughs> ถึงบ้านแล้วค่ะ ไม่กล้าลงรถค่ะ
ไปไปไปเพื่อนเพื่อนเพื่อน มันเพื่อน เพื่อนเพื่อน
ดีใจค่ะ ดีใจ เออ ดีใจ ดีใจ <laughs> ปิดประตูเดี๋ยวมันจะกระโดดมา <laughs> ตอนนี้พี่นายก็ ขุดหลุมปลูกต้น ยางนานะคะ สับหว่างต้นมะข่าค่ะ มะข่าใหญ่เร็วอยู่เด้นี่ต้นนี้ ต้นนั้นใหญ่ไว้นะ ต้นที่สาม
เป็นกระดุดแล้ว
อันนี้ปลูกทางเข้าค่ะ ทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวจะปลูกฝั่งนี้อีกต้นหนึ่ง
บ่ได้กินเขากินเขาแล้วไปแล้ว
ไหนหมา
มาเออ
กินแล้ว
เอาเถอะ
อืม
มันอิ่ม บ่ไหล
เดี๋ยวอันนี้ค่อยปลูกต่อตอนเย็นค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันสายแล้ว ค่ะ ตอนนี้รจนากับพี่นายก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจและทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่ส่งเข้ามาให้รจนาแล้วก็พี่นายนะคะ วันนี้รจนากับพี่นายก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ